สวัสดีจ้าเพื่อนๆพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้สิพาเข้าไปเบิ่งร้านขายดอกไม้เด้อพี่น้อง ร้านขายดอกไม้ ร้านขายเครื่องตกแต่งภายในบ้านของประดับประดา เข้ามาเบิ่งร้านนั้นขายเครื่องประดับนำกันพี่น้อง เครื่องตกแต่งภายในบ้าน ของใช้ของสอย มันเป็นร้านขายดอกไม้ ขายพันธุ์ไม้ ขายดอกไม้ พวกของใช้ของสอยจิกจิกจอกก๊อกพี่น้องเอ๋ย พวกแจกัน พวกของประดับ สิพาไปเบิ่งพันธุ์ไม้พี่น้อง พันธุ์ดอกไม้ ไปเบิ่งหัวดอกไม้ สิซื้อหัวดอกไม้เมือบ้านนำ สิไปฝากหมู่อยู่เมืองไทย เบิ่งแหน่พี่น้อง ผู้ใดมักสีใดจ้า ดอกทิวลิปพี่น้อง หัวดอกทิวลิป เพิ่นขายมีหลายรูปหลายแบบหลายพันธุ์ เบิ่งแหน่พี่น้องดอกไม้ มาเบิ่งเด้อ สิเอาแบบใด สีใด ดอกใด เบิ่งแหน่ซองเพิ่น เพิ่นเขียนตัวอย่างรูปเพิ่น เพิ่นเอาเฮ็ดตัวอย่างไว้ให้เบิ่ง มักดอกใด หมู่พวกมักแบบใดพี่น้อง สิซื้อไปฝาก สิให้ผู้ละหัวละหัวเด้อจ้า ผู้ใดมารับ เบิ่งแหน่ มีแต่พันธุ์งามๆ มีแต่ดอกงามๆ เอาไปมันสิเกิดบ่ล่ะบ้านเฮา ไปปลูกมันสิขึ้นบ่ เบิ่งแหน่พี่น้อง รูปเพิ่นถ่ายไว้แบบมัน สิเอาหัวใด สิเอาแบบใด เพิ่นเอารูปให้เบิ่ง อันนี้หัวมันเด้อจ้า นี่ล่ะหัวดอกไม้ หัวดอกทิวลิป เบิ่งแหน่ดอกไม้ขายเพิ่น ดอกไม้อันสำหรับเพิ่นขายให้คนเอาไปปลูก มีแต่ต้นงามๆ มีแต่แบบงามๆ หลายแบบหลายอันหลายดอกเด้อจ้า บ่ฮู้ว่าชื่อหยังแหน่ต่อหยังแหน่ เดี๋ยวสิพาชมเบิ่ง เลาะเบิ่งนำกันเนาะจ้า มีแต่ดอกงามๆ เดี๋ยวสิพาเลาะไปเรื่อยๆ มาเบิ่งนำกันจ้า
Kurkuma. That's Kurkuma. Kann man nicht essen.
Doch.
Nein.
Bei Erkältung nimmt man das, ja. Sehr. Ist an einem Reformer mal trocken.
Feuerschale.
In der Höhe so, ne?
Für Lagerfeuer.
Wat een boeketje.